สวัสดีครับ ผมแอม ohmza ครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Roblox ครับ EP นี้เป็น EP ที่ 24 ของเกม Roblox แล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม The Mimic กันต่อครับ เข้าไปเล่นกันเลยครับ ตอนนี้ได้เข้ามาอยู่ในเกมแล้วครับ หลังจากที่เล่นจบทั้ง4 chapter ครับ ผมจะมาลองเล่นในโหมด game mode ดูนะ เข้ามาแล้วครับ โซโล่เลย อันนี้ผู้ชมขอมาครับ ให้เล่นในหมวด The Witch Trials นะครับ เข้าไปเล่นกันเลยครับ เกมเริ่มแล้วครับ รอโหลดนะ จุดไฟได้ มีวิญญาณผีเสื้อครับ ข้างหน้าเป็นประตู ข้างหน้าเป็นประตูแสงๆครับ มาถึงก็เริ่มเลย ภารกิจให้หาวิญญาณผีเสื้อครับ เพื่อเปิดประตู ผีตัวเมื่อกี้มันจะมาล่าเราหรือเปล่า อ๋อ เจอแล้ว กุญแจอยู่ตรงสะพานนะครับ ลงมาแล้วก็เลี้ยวขวาแล้ววิ่งไปตรงนู้นเลยนี่ จะเห็นเลยนะ ไปไขเลย ใช้มันซะ เรียบร้อย เปลี่ยนเป็นโคมไฟ มันเป็นเขาวงกตเลย ตรงไปก่อน ทำไมมันมีหลายแยก ให้เอารูปปั้นมาใส่หรือเปล่า นี่เปิดไฟแล้วนะ ประตูครับ ต้องแก้ไข puzzle ก่อน โอ้นี่ไง หลังจากที่ผมได้หา puzzle สักพักหนึ่งครับผมพอ น่าจะรู้อะไรบางอย่างครับ มันจะมีตัวศัตรูวิ่งวนอยู่ครับ แล้วก็มีการให้กด E ค้างด้วยเหมือนแบบว่าไปหยิบแอบหยิบของข้างหลังมันมานะเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ ตัวข้างหน้าเลย ค่อยๆย่องเข้าไป ต้องให้มันหันหลังก่อนละกัน ต้องกดดีๆนี่เทคแบบนี้ครับ เรียบรีเบิร์ตแค่นี้แหละ แล้วก็ไปเอาไปวางต้องได้ของมา G เลย Equip Rebirth นี่ได้แล้ว หนึ่งอัน จำได้ว่าทิศทางนี้ผมจะ จำคำว่า เลสครับ ฝั่งเลสไปแล้วเดี๋ยวไปฝั่งนี้ก็รีเบิร์ตแล้วกัน ต้องจำครับ เก็บ stamina ไว้มา E ห่างๆ control โอเคเก็บเยอะๆเลยกันพลาด เรียบร้อย จัดรอบเดียวไปเลยดีกว่า อ่ะนี่ไง เลสมา เพื่อความชัวร์ แล้วไม่อยู่แล้ว อันนี้ไงโอ้โห เก็บมาถอย สุดยอดไปแล้ว ครบแล้วครบแล้ว ตัวละครเกิดการบั๊กครับสองตัววิ่งชนกันครับมาพร้อมกันเลยครับ เกิดแล้ว อ๋อเจอแล้วครับ วิ่งวนอยู่ตั้งนาน ไปเลยโหลดไหมโอเค ตอนต่อมาครับ เข้าไป ชึบมีอะไรไหมอ๋อลืมเปิดไฟแล้ว มืออะไรมันคือมืออะไร รอยเลือดพบรอยเลือด วิญญาณผีเสื้อ เปิดประตูไป ตรงนี้แหละอันตราย เปิดเข้าไป อย่าไปกลัว โอ้โอ้ นั่นแหละใส่ได้แล้ว โอ้อะไรคืออะไร โอเค พัซเซิลครับตรงนี้ ให้ซ่อนครับ ไม่ได้ยินเสียงเท้า ซ่อนในไฟนี้เปล่า นี่ฮะเสียงเท้า โอ้นี่ไง เดินเป็นแคทวอล์กเลยนะ เอ้ยอะไรเนี่ยตัวอะไรอีก โอ้ย มีลูกน้องด้วย ผีแคทวอล์กครับผีแคทวอล์กผีแคทวอล์กครับ แบบนี้แน่เลย เข้าไป อีกด ชึบ กดได้อยู่ อย่าเข้ามา ทำไม่ได้หรอกตัวสูง ทำไมนิด เก็บมันมา ได้แล้ว ไปเตรียม stamina ให้พร้อม มันหายไปเลยเนี่ย ให้เข้าบ้านเลยแล้วกัน เนี่ย แจใช่ไหม เอ้า มันมีดาบอยู่ตรงนี้หาตั้งนาน ตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้าย นั่นแหละตรงนั้นแหละยังไม่ได้มา ถ้าทางขวามันจะเป็นบ้านตรงนั้นบรรจบกัน ขออนุญาตส่องตรงนี้ก่อน หลุมอะไรอ่ะ อันนี้ไง ว้า ขุดสิครับ ไม่เป็นไรไม่ได้ ให้บัตเตอร์ไฟ เฮ้ยเอาดาบสองอันมาวางเฮ้ย เจอบ้านอีกหลังแล้วครับ ผ่านตรงศาลาใหญ่มาเลย กุญแจไขซะ นี่ครับเจอหลุมแล้ว น่าจะเป็นกุญแจแล้ว น่าจะเป็นกุญแจแน่นอนกรึบ ดิกซะจริงด้วยไปไขเลย ไขซะ เก็บมา วิ่งไปชน เตรียมพร้อม เดี๋ยว
วิ่งไปเลยมาสองตัวเลย ห่วงอะไรนักหนา แค่เอาดาบมาวาง ใจเย็นใจเย็น เอาไปวางเลย จี ควิป
ทำไงต่อ อ๋อสำเร็จแล้วครับ ไปเลยไปเลย โหลดไป แต่ต่อมาครับ เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย หมู่บ้านอะไรครับเนี่ย มีคัตซีนด้วย อันนี้เหมือนตัวในหน้าปกก่อนเข้าเกมเลยครับ มาแล้วหาวิญญาณสองวิญญาณแล้วก็เผามันซะ ไม่น่าจะหาง่ายๆเนี่ย อี เขียวก็คงหยุดนะ วิ่งสายสุด นี่ใช่ไหม ไป เอานี่เก็บได้เก็บมาก ต้องเปิดสวิตช์อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ เก็บของจากมันมาอีกแล้ว แต่รอบนี้มันจะวิ่งเร็วขึ้นกว่าเดิมนะ ผมมีสูตรหนึ่งครับ ผีมาก็เข้ารูอย่างเงี้ยแล้วก็เก็บมันมา โอเค ผมเจอประตูลับแล้วครับ ก็ได้วิญญาณมาหนึ่งนะ เอาหาตั้งนานครับตรงนี้เป็นทางลง ทางหนึ่งครับ ที่นี่ที่ไหนครับเนี่ย เป็นบันได ค่อนข้างที่ซับซ้อนครับ กองไฟ กองไฟเหมือนในคล้ายๆ chapter 4เลยนะ ผมว่าเขาต้องให้ผมไปเผาตรงนั้นแน่ครับ ซึ่งผมได้มีวิญญาณมาอันหนึ่งครับ ลองไปเผาดูแล้วกัน ไม่น่ายากนะครับ แต่อย่าตกไปข้างล่างก็พอ นี่ไง เผามัน โอเค ทางออกครับ จบแล้วเหรอ กลับมาที่เดิมอ๋อ เราให้ภารกิจให้เราวกกลับมาครับเพื่อ มาล่าวิญญาณ อีกตัวหนึ่งที่เหลือครับ ปุ๊บ นี่ครับ นี่ครับ อี สปิริตอีกโอ้ เจ้าคาราเต้ ครับอยู่นี่ครับอี สุดยอด เอ้ย เก็บรัวๆเลยฮะ ไปได้แล้ว มาบักอะไรล่ะครับพี่ นี่อ่ะ หายไปเถอะครับ วัดดวงนะครับ วิ่งเลยอย่าหยุด ไป ของสุดโอ้ยไม่ โอ้โหสองตัวเลย สุดยอดไปเลย ไปพร้อมกันเลยโชคดีมากรอบนี้ ออกขวาถึงเลย อย่าเพิ่งสปอย yes ได้วิญญาณมาทั้งสองดวงนะโอ้โหมาเต็มอีรัวๆเลยครับ น่าจะจบภารกิจแล้วนะครับ วิญญาณปล้นมาพร้อม อย่าเดินตกบันไดก็พอ อ๋อนี่มันเบิร์นเผาวิญญาณสีขาว อ๋อต้องไปเผาฝั่งนู้นใช่ไหม เดินดีๆแล้วกัน เปิดไฟก่อน ต้องสังเกตของฝั่ง น่าจะไปทาง ทางเป็นเหวแน่ถ้าไป เป็นทางหรอก ยังไงเห็นแล้ว สุดยอด เผามันซะ จบยัง ต้องไม่เผาสีขาวอีกใช่ไหม เดี๋ยวนะพกวิญญาณสีขาวมาด้วย เดี๋ยวกด exit ออก เผาไปหมดแล้วนะ อ๋อ ก็ต้องออกไปอีกรอบนึง โห แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าวิญญาณมันทำการเผาไปเรียบร้อยครับก็คือผมคิดว่าถ้าผู้เล่นรอบนี้ตายขึ้นมาก็คือแค่หาทางออกจากตรงนั้นก็คือจบ ขอให้เป็นอย่างนั้นแล้วกัน ไม่อยากมาเล่นใหม่แล้ว <laughs> มันนานมากนะเนี่ย ใช้เวลานานมากครับ ค่อยไปเลย เอาจริงเลย ไป ค่อยๆไปต้องชาร์จ stamina ไป อันตรายสุดคือช่วงเลี้ยวซ้ายครับ ตอนนั้นมันจะไม่มีทางหลบเลย ไป ซ้ายแล้วก็หยุด ให้ผีมันมาก่อน ต้องคอยสังเกตนี่ไงมาจริงด้วย มีสองตัวตกใจจะเอกกันนะ ของสุดท้ายครับของวัดดวงแล้วใช้คำว่าวัดดวงเลย ให้ผีมันมาก่อน เอายา ไปไปไป โอ้ยมาอะไรขยันมากันจัง ลงมัน ไปโค้งสุดท้ายแล้ว วิ่งยาวเลย ชวับ ชิดซ้ายอย่าเพิ่งเกิดนะ โอเค อีกนิดเดียว โอ้อย่าหยุดไป สุดยอด เหนื่อยมากครับ โอ เค มีต่อเลย เฮ้ย อ๋อยังไม่จบอีก อ๋อจบแล้วเย้ สนุกมากครับ เรียบร้อย มีคัตซีนให้ดูด้วยนะ โอ้โห The Mimic The Witch Trials จบเป็นที่เรียบร้อยครับผมเล่นจบแล้วครับ โอ้ ถือว่าสนุกมากครับ ด่านสุดท้ายนี่ผมลุ้นมากครับแต่ก็ยากที่สุดเลยนะ ก็ นับว่าเป็น ตอนที่สนุกอีกตอนหนึ่งเลยนะแต่เรื่องจัมป์สแกร์มีแค่ช็อตเดียวเองนะครับ ที่เหลือก็ปกติครับเน้นทำภารกิจเป็นหลัก โอเคครับผมก็ได้ achievement เรียบร้อยแล้ว ผมเล่นจบแล้วนะครับในหมวด The Witch Trial ครับ ขอบคุณผู้ชมที่แนะนำให้เล่นโหมดนี้ด้วยนะครับ และนี่คือ EP ที่ 24 ของเกม Roblox นี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยครับและขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมในคลิปนี้เจอกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ